บางกอกอะไหล่ยนต์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บางกอกอะไหล่ยนต์
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้ง
ก็สองคมรีโวพวกแมกนัมอะไร
ก็คือพวกนักมวยในค่ายตัวใหญ่ที่ช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ครับ ยี่สิบสี่
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
เออหกสิบสอง
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับรุ่นพี่นะสตาร์บอยเคยเจอยัง
ครับผม ยังยังครับ
ไฟแรกเลย
ใช่ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยพี่ก็มาป่ะ
ก็ดูดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
ครับผมบูดูดันนะ
อ่าแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ต้องดูบนเวที
อืมก็คือต่อยไปตามสไตล์เราเนาะอาจจะมีเอาสดบทเก๋าหน่อยนึงใช่ไหมเราได้หนุ่มกว่าว่างั้นเถอะ
ไปเรื่อยครับ ครับ ครับ ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ช่องเจ็ดครับ
ช่องเจ็ดวันนั้นเราเจอกับ
เพชรดำ
เป็นไงบ้าง
แพ้
ออกว่าแพ้เพชรดำมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับผม ร้อยสามเอ็ด
ร้อยสามเวทวันนี้มาต่อยร้อย
สามสาม
สามสามเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
ก็จุดห้าครับ
เกินอยู่จุดห้าหมดแป๊บเดียวเพราะขนาดพี่เดินตามพวกเรานี่เหงื่อท่วมตัวแล้ว
ครับ
เราคงเลือกแป๊บเดียวแน่นอน
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมเก็บชัยชนะกับค่ายเลยแล้วป่ะ
ครับผม
ต้องเก็บแล้วเนาะแล้วต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่เท่าไหร่แล้ว
น่าจะร้อย
หลักร้อยได้แล้วเนาะ
ครับผม
เราคนจังหวัด
ยโสธรครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวยโสธรครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่ครับ
เต็มที่เนาะ
ครับผม
เราคุมคุมมามากี่กิโลเนี่ย
ก็ได้ โลกว่าๆครับ
โลกว่าเองเนาะโอเคขอบคุณมากครับผมครับโอเค